ความรักของเราหลังจากนี้จะเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเลิก3ใบ สำหรับคนที่เลือกใบที่1คุณเครียดกับความรักมากนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ ซื่อสัตย์กับความรักเป็นคนรักคนยากแต่เวลารักใครแล้วรักจริงรักหมดใจบางครั้งจนรักจนลืมตัวเองแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณโดนทอดทิ้งโดนทำร้ายกับความรักความซื่อสัตย์ของคุณคือเขารักคุณน้อยลงเขาให้ความใส่ใจคุณน้อยลงจนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณหลอกตัวเองอยู่ว่าคุณยังรักกันอยู่เขายังรักคุณอยู่อะไรเงี้ยอยากให้คุณเริ่มต้นใหม่และอย่ากลัวความรักอย่ารู้สึกแย่กับความรักนะคะคุณจะได้เจอคนใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ แต่สิ่งอื่นสิ่งใดคุณต้องกลับมารักตัวเองก่อนอยากให้คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้และเริ่มต้นใหม่ค่ะสำหรับใบที่2ความรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงไหมคือคุณคิดไปเองคุณคิดเยอะเพ้อเจ้อฟุ้งซ่านไปเองนะคะบอกเลย เขาไม่ได้มีคนอื่นเขาไม่ได้มีใครแต่ตัวคุณเองนี่แหละอยู่ไหนทำอะไรมีหรือเปล่านู่นนี่นั่นด้วยสถานการณ์ตอนนี้เขาก็เครียดจะตายอยู่แล้วแล้วคุณก็ยังไปนั่งจับผิด ไปนั่งชวนทะเลาะถ้าถามความรักของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมไม่ค่ะยังเหมือนเดิมยังรักกันดีอยู่แต่เป็นที่ตัวคุณเองด้วยอารมณ์ของคุณเองที่ทำให้ความรักมันห่อเหี่ยวลงเพราะตัวคุณเองนะคะพยายามทำตัวใหม่และให้เปลี่ยนจากคำที่ถามว่าไปไหนทำอะไรเป็นกำลังใจเหนื่อยไหมกินข้าวหรือยังนู่นนี่นั่นทำให้ทุกอย่างมันเบิกบานให้เป็นดอกไม้ที่มันอยู่ในแจกันที่เบิกบานนะคะไม่ใช่อยู่เป็นดอกไม้ในแจกันที่เหี่ยวอย่างนี้ไม่เอานะคะเพราะความรักของคุณยังไปได้อีกไกลแต่มันอาจจะมีปากเสียงงอนกันบ้างนู่นนี่นั่นแต่ไม่มีเหตุการณ์มือที่3หรือใดๆก็ตามยังไปกันได้ยังอดทนกันได้อยู่นะคะยังรักกันดีอยู่สำหรับใบที่3นะคะอยากบอกว่าสำหรับใครที่มีความลับที่ปกปิดอยู่ ที่แอบซ่อนอยู่ ที่ยังพูดไม่หมด ให้ระวังความรักถูกเปิดเผยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือ คุณมั่นใจในคนรักคุณเหลือเกินเขาทำเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เขามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรู้สึก อีกไม่นานคุณจะรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกของเขา ทางเรื่องเวลาของเขาการทำงานของเขาเพราะว่าเขาอาจมีอีกหนึ่งคนที่เขาไปรู้สึกดีด้วยแต่ถ้าถามถึงขั้นจะเลิกลากันไหมถ้าคุณจับได้ก่อนก็คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าคุณยังจับไม่ได้ ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความรักครั้งนี้นะคะก็สืบสืบเสาะๆดูนิดนึงหรือถ้าตัวคุณเองมีความลับอะไรอยู่ให้ระวังให้ระวังเยอะๆเลย ไม่คนของเขาไม่คนของเรารู้ก็คนของเขารู้ และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงน่าอับอายครั้งใหญ่ ให้ระวังเยอะๆเลยนะคะสำหรับความรักและการเปลี่ยนแปลง